ครับก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแอปตัวใหม่ชื่อว่า IG Force นั่นเองนะครับ ก็ เพิ่งเปิดเลยนะครับ ประมาณ30 นาทีนะครับ ก็ ค่อนข้างแบบมาใหม่มานะครับ ตอนนี้ก็ ขั้นตอนการสมัครนะครับ ก็เหมือนแอปทั่วไปนะครับ ก็ให้เรานะครับใส่ ชื่อของเรานะครับ อย่างเช่น ชื่อนี้ หมายเลขโทรศัพท์ก็ใส่เป็นหมายเลขของเรานะครับ ใส่ไป แล้วก็ รหัสผ่านเราจะตั้งเป็นอะไรก็ให้ตั้งไปนะครับ ต้อง3ตัวขึ้นนะครับเอ้ย6ตัวขึ้นนะครับ ขออภัยครับ ใส่ตัวเลขไปด้วยนะครับ ครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้คือมุมขวานะครับ ให้เรากรอกใส่นะครับด้วยนะครับ อย่างเช่น EURE นะครับ ก็ กรอกไปนะครับ EURE ก็กดลงทะเบียนไปนะครับ เมื่อคุณกดลงทะเบียนตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ก็ให้มา กดกลับมาก่อนให้กดมาที่ดาวน์โหลดแอปก่อนนะครับ หรือจะเข้าไปเลยก็ได้นะครับ ก็ เมื่อเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็ให้เรา กดติดตั้งตรงนี้ก่อนนะครับ ก็มันก็จะได้ดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เราก็สามารถเข้าไปกดติดตั้งนะครับ เข้ากดติดตั้งไปนะครับ ครับ เมื่อกดติดตั้งเสร็จแล้ว นะครับ ให้เราก็ใส่เบอร์ที่เราสมัครไปนะครับ ก็รหัสผ่านของเรานั่นเองนะครับ รหัสผ่านของเรานะ กดเข้าไป ก็จะเข้ามาหน้านี้ครับก็ สมาชิกธรรมดานะครับ ก็จะได้รับ งานนะครับ ก็ทุกวันนะครับ5งานนะครับ เนี่ยกดเข้ามาดูตรงภารกิจเนี่ยครับ ก็ได้5บาทนะครับ5บาทนะครับ ได้ทั้งหมด 2 4 6 7 นะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูรอบหนึ่งนะครับ กดรับงานสำเร็จนะครับ แล้วก็จะให้เรากดไปที่ลิงก์เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ รอแป๊บนะครับ อันนี้ผมจะไม่กดนะครับผมจะแคปหน้าจอไปเลยนะครับ เมื่อแคปเสร็จนะครับเราก็ กดส่งรูปภาพนะครับ ก็ กดส่งงานเรียบร้อยนะครับก็ง่ายๆนะครับแค่นี้ ทีนี้ก็รอเงินเข้านะครับ รอมันตรวจงานเสร็จนะครับ เมื่อตรวจงานเสร็จนะครับเราก็มาดูตรงที่อื่นก็ได้นะครับก็มาผูกบัญชีสักหน่อยนึงนะครับ ผูกบัญชี ชื่อธนาคารอะไรมันก็จะมีนะครับมันก็จะมีบอกหมดนะครับ20กว่าธนาคารนะครับ หรือ30กว่านะครับก็ สามารถลงได้ของผมจะเป็นกสิกรนะครับ กสิกร ใส่ เลขบัตรธนาคารนะครับ13หลักของเรานะครับ ใส่อะไรก็ใส่ไปนะครับ ก็ แนะนำผู้รับเงินให้เป็นชื่อภาษาอังกฤษดีกว่านะครับค่อนข้างตรวจง่ายนะ พี่ ใส่ไปก็กดส่งทันทีนะครับก็จะผูกเรียบร้อยนะครับ ส่วน จ่ายรหัสก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ครับก็ เสร็จแล้วหรือใครอยากจะเติมนะครับเดี๋ยวผมก็จะ มาอัดคลิปให้ตอนเติมนะครับน่าจะพรุ่งนี้นะครับก็ วันนี้ผมรู้สึกหนาวๆไงไม่รู้ <laughs> ก็ พูดสั้นๆไปก็กราบขออภัยเป็นณที่นี้ด้วยนะครับก็ มาอัปเดตให้ทุกคนนะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับก็ อย่าลืมมาสมัครนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ครับถอนขั้นต่ำมา ขั้นต่ำ กดถอนเงิน ขั้นต่ำไม่มีบอกนะครับ เดี๋ยวผมลองสอบถามแอดมินแล้วผมก็จะมาบอกนะครับ สายฟรีถอนได้ น่าจะถอนได้นะครับ ก็อย่าลืมมาโหลดกันเยอะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีแอปใหม่ๆผมก็จะมาลงอีก ครับก็นอกเรื่องแป๊บนึงนะครับ สำหรับ แอปตัวนี้นะครับคือผมถอน4โมงใช่ไหม 4:28 นะครับคือ เข้าไวมากนะครับเข้า 5:57 นะครับคือแอปตัวนี้นะครับคือจ่ายเร็วมากๆนะครับเจ้าตัว โมรีแชร์นะครับ นี่นะครับก็ ผมทำวันเดียวนะครับผมได้100 บาทนะครับ ครับเนี่ยครับตัวนี้นะครับ ก็สามารถไปโหลดกันได้นะครับ โคตรจะง่ายนะครับ คือแบบช่วงนี้มันจ่ายเร็วมากครับ คือมีคนทั้งเซิร์ฟนะครับ แค่ ประมาณ เกือบไม่ถึง 4,000 คนนะครับ คนทั้งเซิร์ฟนะ ครับก็อยากฝากแค่นี้แหละครับ เข้าแล้วนะครับ ที่ผมทำคลิปนะ เอายอดให้ดูแล้ว